เออเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน่แน่วมุง่งตรองเ่าหนทางอธิพานกันทุกทกคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวาจอดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆค่อนลูกพอสบาย,บายคลคลยกับตอนที่เราใกล้จะหลับนะจ๊ะอย่าไปบีบเปลือกตา <ๆ S 2> อย่ากดลูกในตานะจ๊ะห <ๆ S 2> ลับตาพอสบายสบาย เปลือ,ลอลือตานิดหน่อยเปลือตาไม่ถึงกับปิดสนิทนะจ๊ะแล้วก็ผ่อนคลายคลามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรานะปรับท่านั่งว่าเราให้ถกส่วนนะจ๊ะให้มีความรู้สึกว่าสบายผ่อนคลาย จริงๆนะจ๊ะแล้วก็ทําใจของเรานะให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไรข้างวลในทุกสิ่งนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นเครื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนสัตว์สิ่งของเรื่องธุรกิจการงานบ้านช่องการศึกษาเราเรียนเรื่องครอบครัวหรือเ,เรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วางนะให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่งแล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายในไปหยุดนิ่งๆนุๆ่มๆที่ศูนกลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะเป็นตำแหน่งที่สำคัญมากที่เราจะต้องนำใจกลับมาหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆ สบายๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้นะจ๊ะหรือจจำง่ายๆววายอยู่ในบริเวณกลางท้องในระดับที่เรามั่นใจไว้อยู่เหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งสำคัญสำคัญที่สุด ในชีวิตของเราทีเดียวที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์เพราะเราเกิดมาเพื่อที่จะทำพระนิพพานให้แจ้งสลัดตนในพ้นจากกองทุกข์ขจัดกิเลสอสวะให้หมดสิ้นไปและชีวิตในสังสารวัตนี้ไม่ปลอดภัย ไดงจากทุกชีวิตอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมกฎแห่งไตรลักษณ์เป็นต้นเพราะฉะนั้นตำแแหน่งตรงนี้สำคัญมากเลยตรงฐานที่เจ็ดเพราะว่าน,นอกเหนือจากเป็นที่เกิดที่ดับเป็นที่หลับที่ตื่นของตัวเราแล้วะ ยังเป็นต้นต่างไปสู่อายตนานิพานที่พระเจ้าทุกๆพระองค์นับประส์หนายพระองค์ไม่ท่วนไม่มีเว้เลยแม้แต่พระองค์เดียวที่ท่านนำใจท่านกลับมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ เมื่อท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งคลายความผูกพันจากทุกสิ่งโดยเห็นภัยในวตาสงสารนั่นกล่าวอย่างนั้นแหละพะจจัยปล่อยวางได้ก็จะมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงเลยตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดหยุดนิ่งอย่างเดียว ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งท่านบรรลุอนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจา้าคือเมื่อใจท่านหยุดนิ่งหยุดทีู่นย์กลางกายฐาที่เจตตรงนี้แล้วนะจ๊ะพอถูกส่วน ใจก็จะตกศูนย์คลื่นเข้าไปสู่ภายในแล้วก็จะมีดวงดำลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆกลมกรอบตัวเหมือนดวงแก้วใสเหมือนกับเพชร ทิ่ะระารณนแล้วไม่มีตำหนิเลยอย่างน้อยก็ใสเหมือนนะ้ำใสใสใสคล้ายๆกับน้ำแข็งใสใสหรือใสเหมือนกระจกกระจกที่เราส่องเงาหน้า แต่ใสถึงจุดแล้วจะใสเหมือนเพชรหรือยิ่งกว่านี้นะยิ่งกว่าความใสใดๆในโลกกลมรอบตัวเหมือนโดนแก้วอย่างเล็กขนาดดวงดาวในอากาศอย่างกลางก็ขนาด พระจันทร์ในคืนวันเพนยังใหญ่กว่ขนาดพระอาทิตยามที่ยางวันหรือใหญ่กว่านี้นะจ๊ะแล้วแต่ตามกำลังบารมีที่มีไม่เท่ากันปรากฏเกิดขึ้นที่สูนกลางกายฐานที่เจ็ด ร้อมกับความสุขที่ไม่มีประมาณที่ไม่เคยเจอมาก่อนเลยไม่ว่าจะเกิดเป็นชนชั้นล่างชั้นกลางหรือชั้นสูงก็ไม่เคยเจอความสุขอย่างนี้สุขที่ไม่มีประมาณนี้มาพร้อมกับดวงธรรมใส มาพร้อมกับใจที่บริสุทธิ์อินเกลียงจากนิวรณทั้งห้าจากความคิดแบบโลกโลกแบบชาวโลกใจมันลดออกมาเลยอินเกลียงใสๆเป็นอิสรภาพจากความคิดแบบโลกๆลกทำดวงนี้ เดยวกุหลงปู่พระมงลเทมนีสดตันทัศโรผู้คลนพบวิชาธรรมกายถ้าเรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานหรือดวงปฐมมรรคคือต้นทางไปสู่อายตนานิพาน จะปฏิบัติธรรมโดวยวิธีการแบบไหนก็ตามถ้ายังไม่เห็นธรรมดวงนี้ปรากฏอยู่ที่ศูนกลางกายฐานที่เจ็ดแล้วก็ไปนิพพานไม่ถูกเพราะว่าต้นทางไปสู่อายะทะนนิพพานนั้นอยู่ที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดจึงมีความสำคัญมากเป็นตำแหน่งเดียวกอบท่านผู้รู้ทั้งหลายที่ผ่านมาในอดีตท่านนำใจมาหยุดอยู่ที่ตรงนี้แหละมาทำตรงนี้ปรากฏเกิดขึ้นแล้วไม่ช้าก็จะเห็นพระตถาคตเจ้า ที่อยู่ภายในโดยนำใจผ่านในกลางธรรมดวงนี้ผ่านธรรมดวงธรรมานุปัสสนาสิปธานนะี้โดยวิธีการอย่างเดิมคือหยุดใจนิ่งฉยเฉย อยู่ที่กลางดวงใสๆกลางดวงปฐมมรรคหรือดวงธรรมุพัสสาศรรสิปัานี้นะจ๊ะใจจะนิ่งอย่างเดียวในกลางธรรมตรงนี้ก็จะมีจุดสว่างเล็กๆเท่ากับลายเข็มที่สว่างเจอจ้า ท่านนำใจมาหยุดอยู่ที่กลางดวงใสๆนีแ่และเส้นทางสายกลางภายในก็เริ่มต้นขึ้นใจของท่านก็จะเคลื่อนกับไปสู่ในเส้นทางสายกลางภายในเป็นเส้นทางแห่งความบริสุทธิ์ หมดจดจากสัพพกิเลสทั้งหลายที่เรียกว่าวิสุทธิมัคเป็นเส้นทางแห่งการหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะที่เรียกว่าวิมุตติมัคเส้นทางเดียวกันแต่ชื่อเรียกแตกต่างกันไปตามคุณภาพหรือสภาวะธรรมที่เกิดขึ้น ทั้งบริสุทธิ์ทั้งหลุดพ้นเป็นเส้นทางของพระอริยเจ้าที่เรียกว่าอริยมรรคพระอริยเจ้าท่านก็น,นำใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงเนี้แล้วก็ผ่านจุดเล็กๆใสๆกลางดวงปฐมภมร์ไป เป็นทางในแนวดิ่งลงไปคเคลื่อนก็ไปสู่ภายในจะเป็นเส้นทางสายกลางสายเอกสายเดียวที่ปลายทางเป็นอายะตนานิพนระหว่างทางนั้นท่านก็จะเห็นกายในกาย เวทนาในเวทนาจิตในจิตและคตธรรมในธรรมที่ซ้อนๆกันอยู่เป็นชั้นๆเข้าไปใจจะหยุดนิ่งอย่างเดียวภาพก็จะปรากฏเกิดขึ้นก็ตามดูไปเรื่อยๆ ตามเห็นไปเรื่อยๆดูไปตามระดับสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ท่านกรรทำอย่างนี้ดูไปเรื่อยๆใจก็เคลื่อนก็ไปสู่ภายในจนถึงสิ่งที่มีอยู่แล้วในตัวแต่ไม่รู้ว่ามี เพราะพยายามอเอา,าธาดปิดทาดบังมาปิดบังไว้จนกระทั่งเราไม่รู้เรื่องราวเหล่านี้และก็เอากิเลสเข้าไปบังคับคือความโลภความโกรธความหลงให้เราได้สร้างกรรมทางกายทางวาจาทางใจ แล้วก็มีวิบากกรรมเป็นผลทำให้เราเวียนว่ายตายเกิดอย่างคนที่ไม่รู้อะไรเลยชีวิตจึงเป็นทุกข์แล้วก็หาทางออกไม่ได้ไม่ว่าจะเกิดเป็นอะไรก็ตามในภพทั้งสาม ในการมาพบรูปพบอรูปพบชีวิตล้วนไม่ปลอดภัยดังสิน้นพราะตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมนี่แหละที่พยายามนเอากิเลสบังคับเอาไว้นี่เพราะฉะนั้นมนุษย์ทุกคนรวมทั้งตัวเราจรึงตกเป็นบ่าวเป็นทาสของมยญามราอย่างไม่รู้เลย ไม่รู้เนื้อรู้ตัวไม่รู้เรื่องราวความจริงของชีวิตของตัวเองเรื่องราวของตัวเองก็ยังเป็นความลับสำหรับตัวเองหาทางหลุดทางพ้นไม่ได้จึงกระทั่งมีการมาเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังกล่าวที่ท่านทำเนินจิตของท่านไปดังกล่าวอย่างนี้นะจ๊ะ ถ้าเราทบทวนหนึ่งอริยสัจสี่ 4, จะเห็นว่าท่านเห็นความทุกข์อกบบกของชีวิตเห็นภัยในวัตตะของสารท่านกับเบืนายแล้วคมทบว่าทุกข์ของชีวิตเกิดขึ้นจากความอยากที่ไม่ได้ประกอบไว้ได้ปัญญาคือความอยากที่ ไม่รู้เรื่องรู้ราวความเป็จริงของชีวิตเลยมีแต่ความเพลินความอยากที่ไม่ได้ประกอบด้วยความรอบรู้นี่แหละทำให้ชีวิตเป็นทุกข์ใจก็จะหลุดจากศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตะเลิศเปิดเปึงออกไปตามความอยากที่ประกอบไปได้วยความไม่รู้ไม่เข้าใจเรื่องราวความเป็นจริง,งชีวิต ชีวิตจึงเป็นทุกข์ดังกล่าวเพราะฉะนั้นท่านจังนำใจกลับมาหยุดนิ่งที่เรียกว่านิโรธะนิโรธาแล้ว่าหยุดก็ได้แปลว่าดับก็ได้ดับความทยานอยากเมื่อใจหยุดนิ่งพอถูกส่วนมักก็เกิดขึ้นเป็นดวงใสๆคือปฐมมักดังกล่าวนั่นแหละ คือเห็นหนทางสายกลางภายในแล้วความจริงของชีวิตที่ถูกบดบังเอาไว้ก็เปิดเผยด้วยการเห็นแจ้งจากแสงสว่างภายในที่บริสุทธิ์เกิดจากใจที่หยุดนิ่งความสว่างก็เกิดความสว่างทำให้เห็นภาพเหมือนเรา ลืมตาดูโลกภายนอกในเวลากลางวันหรือในยามที่มีแสงภายในก็เช่นเดียวกันเมื่อใจหยุดนิ่งแสงสว่างก็เกิดทำให้เห็นภาพภายในเห็นดวงเห็นกายซ้อนกันอยู่เป็นชั้นๆจนกระทั่งเข้าถึงกายของพระตาตาคตเจ้า คือกายที่ทำให้เกิดความเป็นพระตา,าคตคือกายดั้งเดิมกายดั้งเดิมของพระสมมตสัม,มริจจาคือธรรมกายมีลักษณะเกตดอกบัวตูมใสเป็นแก้วเป็นเพชรใสเกินใสเทียบได้กับรัตนะ กายผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วที่เป็นรัตนะจึงเรียกว่าพุทธรัตนะปรากฏเกิดขึ้นในกลางกายที่ถูกถอดออกเป็นชั้นๆกระทะล่อนในใจหยุดนิ่งถอดเป็นชั้นๆเหมือนเราสวมเสื้อผ้าหลายๆชั้นก็ถอดทีละชั้นทีละชั้น จนถึงตัวจริงของเรากายของพระตถาคตเจ้าหรือกายธรรมนี้ก็คือตัวจริงที่ถูกถอดออกเป็นชั้นๆกายจะอยู่ในโลกมายาถูกถอดออกไปถึงกายที่เป็นความจริงกายดั้งเดิมใสบริสุทธิ์ปรากฏเกิดขึ้น ในตำแหน่งศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้นะจะเป็นกายสวยงามมากประกอบไปด้วยลักษณะมหาบุุษครบถ้วนทุกประการในอริยบทของสมาธิคือไม่มีกิจแบบที่มนุษย์ทำมีแต่อริยบทหยุดนิ่งอย่างเดียวอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ยังกระทั่งข่าวถึงกายธรรมตโสดาสาาาาิกิตาพระนาคามีกระทั่งพระอาหารหันต์หน้าตักยี่สิบวาสูงยี่สิบว่า,สวาใสเกินความใสใดๆได้ได้เลวเแล้วก็เห็นได้ธรรมจักขุวากิเลสอสวะหมดสิ้นแล้วพบ ชาติการเวียนว่ายต้เกิดจบแล้วท่านเห็นเห็นตัวกิเลสแล้วก็เห็นมรรคเป็นเครื่องขจัดกิเลสพอหมดสิ้นก็เป็นผลผลจากการที่มรรคขจัดกิเลสคือความบริสุทธิ์หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งหลาย สิ้นแล้วชาติสิ้นแล้วการวิหายแต่เกิดในวัฏสงสารจบแล้วถึงที่สุดแห่งการประพฤติรลมจรนย์ที่สร,ร้างบารมีตลอดระยะเวลาย,ยาวนานนั้นจบแล้วถึงที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นคบทั้งสามท่านก็ไปต้องมาเกิดอีกไปสู่อายตนาดิพาน เมื่อท่านเข้าถึงแล้วรู้แล้วเป็นแล้วบรรลุแล้วพ้นแล้วอาศัยมหากรุณาสงสารสรรพสัตว์ทั้งหลายจึงนำมาสอนถ่ายทอดโดยวิธีการที่ท่านทำอย่างไรก็ให้ทำอย่างนั้นดังนั้นเมื่อท่านเป็นอย่างไร ปฏิธรรมตามก็จะเป็นอย่างนั้นคือพบสิน้นแล้วชาติสิ้นแล้วที่สุดแง่งกาบรบรเิเิพโหมจรรย์ถึงที่สุดแล้วมีกายทำอรหัตผลกายสุดท้ายที่พยายามายมาขับบัญจาให้เวียนว่ายแต่เกิดในวัฏสองสารนี้ไม่ได้ก็หลุดเข้าไปสู่อายัตะนานิพพอนตแต่งแต่นิพพาน ในกายของท่านจะเรียกว่าสุปาะทิเสสนิพนธ์เพราะยังมีกายหยาบอยู่เมื่อกายหยาบหมดอายุไขังท่ากถอดกายดับขันธบฏิิิบานก็จะอนุปาทิเสสะนิพนธ์ถอดทุกขันดับทุกขันหมด ทั้งหลายที่บังคับท่านอยู่ในภพสามดับหมดเหลือแต่กายทรรมอรหันต์สมอสมุทิจัถ้าเป็นพระอาหารหันต์กายทรรมอรหัตผลนหน้าตักยี่สิบวาสูงยี่สบวาทางมรรคผลนิพพานเขาเดินกันอย่างนี้มรรคผลนิพพานก็อยู่ในตัวของมนุษย์ทุกคนจึงไม่เกี่ยวกับการละสมัย แต่ใครรู้วิธีรู้ว่ามรรคนิพพานอยู่ภายในจุดเริ่มต้นอยู่ที่ตรงไหนที่จะเข้าสู่เส้นทางของพระอริยเจ้าและปลายทางเป็นอย่างไรเดีย๋ยวจะนำใจกลับมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้เพราะจะได้โลกทั้งหลายทุกคนเป็นผู้มีบุญมากในเกิดมาเป็นมนุษย์มาเป็นชาวพุทธ ก็ต้องใช้ความมีบุญนี้เนี่ยประกอบความเพียรให้กรารกล้าไอถูกหลักวิชาการเกิดมาคราวนี้เราจะได้สมปราถนาในชีวิตเพราะฉะนั้นเมื่อพระสมมาสมุทจาทุกพร,ระองค์พระอรหันต์ทั้งหลายท่านหลุดพ้นจากกิเลสอัสวะดับทุกข์ได้มีสุขในปัจจุบันนั้น โดยการหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปให้ลูกทุกคนประครับประคองใจให้หยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจในการกำหนดบริกรรมในมิตรนึกถึงเพชรใสใสกระกร้ำแข็งใสใสเพชรสักเม็ดหนึ่ง กรมรอบตัวขนาดไหนก็ได้นะจ๊ะแต่ต้องนึกอย่างเบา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 อย่างสบายๆพ่อนคลายใจเย็นๆให้ต่อเนื่องกันไปให้มีสติก็สบายและสม่ำเสมอต่อเนื่องกันไป แล้วกาประกอบบริกรรมภาวนาประคองใจให้หยุดนิ่งว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังภาวนาสัมมาอรหังอย่างนี้เรื่อยไปอย่างสม่ำเสมอใจเย็นเย็น ้ราก็ตรึกนึกถึงดวงใสเอาใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสใสยอย่างเบาเบาสบายสบายใจเย็นเย็นสมาอรหังสมมาอรหังสมมาอรหัง ให้ตั้งใจประครับประครองกันไปนะจ๊ะขอให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจในการเข้าถึงพระธรรมกายในตัวทุกๆคนนะลูกนะ้าต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ